ก็ฮัลโหลนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TharaCotta Tech Talk นะคะ ก็วันนี้มีเรื่องที่หลายๆคนน่าจะเห็นข่าวกันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เอาเทคโนโลยีเก่าๆนะคะ ที่ปัจจุบันอาจจะไม่มีคนใช้แล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากมีประโยชน์บางอย่างนะคะ ที่อุปกรณ์นี้เหนือกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนาะ มันก็เลยยังมีการใช้งานอยู่ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะเล่าถึงเรื่องของ เทคโนโลยีของ เพจเจอร์ walkie-talkie นะคะ ที่ถูกเอามาใช้เป็นเหมือนอาวุธทุกคนในการสู้รบกันนะคะ ซึ่งเพจเจอร์และ walkie-talkie เนี่ยได้เกิดการระเบิดขึ้นพร้อมกันนะคะ ในประเทศเลบานอนกว่า สองพัน เครื่องทุกคน การระเบิดของเพจเจอร์และ walkie-talkie พร้อมกันเนี่ยมันส่งผลยังไงนะคะ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บมากมายนะคะ ก็แสดงความเสียใจนะคะ กับบุคคลที่ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็น เหมือน another level ของการสู้รบกันนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนแบบมาฉุกคิดกันว่าเอออุปกรณ์ที่ใช้ติดตัวกันเนี่ยมันก็มีความอันตรายเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็อยากเล่าถึงเรื่องปัญหาของความขัดแย้งก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เพราะจริงๆเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นอีเวนต์หนึ่งที่เกิดขึ้นในปัญหาใหญ่ ที่เกิดขึ้นในโลกนะคะ ก็คือเรื่องความขัดแย้งของปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ความขัดแย้งนี้มันเริ่มมาตั้งแต่หลักพันปีอะทุกคน ซึ่งมันนานมากๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่แก้ไขยากมากๆนะคะ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับหลายเรื่องมากๆนะคะ ทั้งเรื่องของศาสนา ความเชื่อ พื้นที่ แล้วก็ชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันแก้ค่อนข้างยากมาก เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเกิดจากอะไรบ้าง เริ่มเรื่องนะคะ จากการที่ดินแดนแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นดินแดนที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกิดจากการที่สมัยก่อนนะ หลักพันปีขึ้นไปเลยนะคะ สมัยที่นึกภาพแบบพันสองพันปีขึ้นไปที่แบบอาณาจักร มีอาณาจักรโบราณอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งดินแดนแห่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่พูดถึงกันอยู่นี้นะคะ ก็คือดินแดนที่มีเมืองที่ชื่อว่าเยรูซาเล็มอยู่นะคะ ถ้าหลายๆคนเรียนสังคมใช่ไหมก็จะเจอกับคำว่าเยรูซาเล็มนะคะ ก็เป็นเมืองที่สำคัญในหลายๆศาสนาในปัจจุบันนะ เช่นศาสนายูดาห์นะคะ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลามนะคะ เหล่านี้ก็จะเชื่อว่าดินแดนตรงเนี้ยเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ แต่ละศาสนาเนี่ยก็ต้องเอ่อครอบครองไว้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีความขัดแย้งกันแล้วเนาะเนื่องจากหนึ่งคือมีหลายศาสนาใช่ไหม แต่ว่าดินแดนตรงเนี้ยค่ะจริงๆแล้วตอนแรก จะมีกลุ่มคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าชาวฮิบรูอยู่ทุกคน ก็คือบริเวณแถบเยรูซาเล็มนะคะจะมีชาวฮิบรูนะคะซึ่งเป็นต้นกำเนิดแล้วก็เชื้อสายของชาวยิวนะก็คือชาวฮิบรูเนี่ยเขาก็อยู่บริเวณนั้นแล้วอยู่มาวันหนึ่งในหลักพันปีที่ผ่านมาเขาก็มีการอพยพนะคะไปอยู่ที่อียิปต์ทุกคน โดยที่การอพยพของเขานะคะเขาก็คือ เหมือนทิ้งดินแดนนั้นไปเนาะแล้วก็ไปอยู่ที่อียิปต์แต่ว่าตอนไปอยู่ที่อียิปต์เนี่ยเนื่องจากเขาก็ไม่ใช่ชาวอียิปต์หรืออะไรนะคะก็มีการโดนกดกดขี่ข่มเหงนะคะจากชาวอียิปต์ใช่ไหมแล้วก็ชาวฮิบรูเนี่ยเขาก็เป็นแรงงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เกิดความไม่พอใจนะคะอยากจะย้ายถิ่นฐานกลับไปที่เดิมทุกคนชาวฮิบรูที่เป็นต้นกำเนิดของชาวยิวนะคะเขาก็เชื่อในเรื่องของศาสนายูดาห์ใช่ไหมซึ่งเขาก็จะเชื่อว่าดินแดนที่เขาเคยอพยพที่เขาเคยอยู่ดั้งเดิมเนี่ยตรงเมืองเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญานะคะก็คือพระเจ้าเนี่ยมอบให้กับชาวยิวอยู่เนาะเขาก็เลยเกิดความคิดว่าโอเคมาอยู่อียิปต์แล้วไม่ happy ใช่ไหมทุกคนก็งั้นก็อพยพเดินทางกลับไปที่ดินแดนแห่งพันธสัญญานะคะเรื่องนี้ก็มีอยู่ในพระคัมภีร์ต่างๆหรือเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะคะก็คือที่โมเสสพา ชาวฮิบรูนะคะหรือว่าชาวยิวเนี่ย ข้ามทะเลกลับไปที่โซนที่เป็นเยรูซาเล็มใช่ไหมทุกคน แต่ปัญหานะคะก็คือระหว่างที่เขาทิ้งแผ่นดินเนี้ยร้างไว้ใช่ไหมชาวฮิบรูอพยพไปอียิปต์เนี่ยก็มีอีกชนชาติหนึ่งนะคะที่เขาก็เข้ามาอยู่แทนตอนที่ชาวยิวไม่อยู่นะคะก็คือชนชาติที่อยู่ในโซนอาหรับเราจะเรียกว่าชาวอาหรับนะคะชาวอาหรับเนี่ยเขาก็มาอยู่ในบริเวณนั้นแล้วนะคะโอเคก็คือจากที่โมเสสนะคะพาชาวยิวเนี่ยข้ามทะเลแดงไปนะคะเพื่อกลับสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาใช่ไหมทุกคน ซึ่งก็เกิดปัญหาแล้วเพราะว่าชาวอาหรับเขาเข้ามาอยู่แล้วนะคะระหว่างนั้นแล้วเขาก็อยู่หลักแบบหลายร้อยปีเหมือนกันนะคะกว่าที่ชาวยิวจะย้ายกลับไปนะทุกคน ซึ่งชาวยิวเนี่ยเขารักษาขนบธรรมเนียมเดิมของเขาได้ดีมากอะคือชาวยิวไปอยู่ที่ไหนในโลกนะคะเขาก็จะยังคงแบบคิดตลอดเวลาว่าเขาจะกลับมายังดินแดนแห่งนี้แห่งศักดิ์สิทธิ์นี้ที่พระเจ้ามอบให้นะคะปัญหามันก็เกิดขึ้นทุกคนก็คือกลายเป็นเหมือนมีสองอาณาจักรอยู่ในดินแดนเดียวกันนะคะแต่ว่าดินแดนเนี้ยเรียกรวมๆว่าปาเลสไตน์ละกัน ทีนี้นะคะ เรื่องนี้ก็มีการอยู่ร่วมกันมาเนาะตั้งแต่สมัยหลักพันปี แต่ว่าปัญหามันก็มาเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็คือตอนนั้นนะคะ ดินแดนแห่งนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนที่อยู่กับดินแดนอื่นมากมายนะ มันก็มีการผลัดเปลี่ยนกันมายึดครองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ยึดครองไปยึดครองมาจนทำให้ดินแดนแห่งนั้นน่ะ ซึ่งตอนสุดท้ายก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย คนที่มาปกครองตรงนั้นนะคะ ก็คืออาณาจักรออตโตมัน ซึ่งอาณาจักรออตโตมันนะคะ ก็คือตุรกีในปัจจุบันนะทุกคน อาณาจักรออตโตมันนะคะ ก็ปกครองอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็ชาวยิวนะคะ เขาได้มีการเหมือนก็อพยพไปอยู่ที่อื่นกันกระจายอยู่เต็มตรงโซนอื่นนะคะ ตรงโซนยุโรป หรือไม่ก็ตรงโซนอเมริกาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีชาวยิวเยอะมาก ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ เหมือนอังกฤษนะคะ ก็ไปทำสัญญากับชาวยิวไว้ทุกคนว่า ถ้าสมมุติว่าอังกฤษชนะสงครามนะคะ เขาจะมอบดินแดนแห่งพันธสัญญานั้นอะคืนให้กับชาวยิวทุกคน ก็คือเป็นสัญญาที่อังกฤษทำกับชาวยิวที่อยู่ที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนะคะ อังกฤษก็ชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจริงๆนะคะ ก็ทำให้ชาวยิวอ่ะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันเราได้ดินแดนนั้นคืนแล้วนี่ดินแดนแห่งพันธสัญญาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็ย้ายกลับเข้าไปที่ โซนนั้นกันนะคะ พอย้ายกลับเข้าไปที่โซนปาเลสไตน์ใช่ไหม ก็มีชาวอาหรับนะคะ ที่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วชาวยิวก็เริ่มอพยพเข้าไปมากเรื่อยๆนะคะ มันก็เกิดปัญหาแหละ ก็คือคนที่เคยอยู่ก่อน แล้วก็คนที่อยู่ปัจจุบันก็รู้สึกว่าเออ อันนี้มาแบบทำไมอพยพมากันเยอะจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ชาวยิวก็เริ่มไปอยู่ตรงโซนนั้นมากขึ้นนะคะ ต่อมาสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ หนักเข้าไปอีกก็คือมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวใช่ไหม เขาก็รู้สึกว่าอยู่โซนยุโรปเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้ว ชาวยิวก็อพยพเข้าไปอีกนะคะ เข้าไปในพื้นที่ตรงพื้นที่ที่เขาเรียกว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาแหละทุกคน ก็คือ อ่า โซนที่เป็นเยรูซาเล็มนะ ใกล้ๆเยรูซาเล็ม พอสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะคะ ก็เกิดปัญหาแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือชาวยิวไปอยู่ในดินแดนของชาวอาหรับเยอะมากนะคะ แล้วก็ชาวอาหรับเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นคนส่วนใหญ่ในพื้นที่นะ คือชาวยิวอพยพเข้าไป แต่ก็มีชาวอาหรับเดิมอยู่เยอะมากนะคะ มันก็มีเรื่องของปัญหาแหละว่าแย่งเยรูซาเล็มกันใช่ไหม อังกฤษนะคะ ก็ ชนะใช่ไหม เขาเออตอนนั้นอะหลังสงครามโลกครั้งที่สองใช่ปะ ก็มีการสร้าง ยู เอ็น ขึ้นมานะคะ ก็คือสหประชาชาติใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ่อ ยู เอ็น นะคะ ก็เพิ่งก่อตั้งมาก็พยายามแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนาะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือเรื่องของ ชนชาติอิสราเอลกับปาเลสไตน์นั่นแหละ เหมือนเขาไปแบ่งพื้นที่ของปาเลสไตน์นะคะ เป็นสองส่วน ก็คือส่วนหนึ่งบอกว่าให้อิสราเอลนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งบอกว่าชาวปาเลสไตน์เดิม หรือว่าชาวอาหรับนะคะ ก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง ส่วนอีกดินแดนหนึ่งนะคะ คือเยรูซาเล็มเนี่ยจะให้เป็นดินแดนที่อยู่ตรงกลางนะ ก็คือแบบว่าให้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งไม่ได้เป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นเป็นกลางเนาะ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอยู่ดีทุกคน เพราะว่าการที่ ยู เอ็น แบ่งพื้นที่แบบนั้นให้อิสราเอลเนี่ย ชาวปาเลสไตน์เขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาแบ่งด้วยนึกออกปะเหมือนแบบเขาก็มาอยู่ในดินแดนนี้นานแล้ว แล้วเขาก็เป็นกลุ่มคนที่เป็นส่วนใหญ่เหมือนกันเลยเนี่ยค่ะ ปาเลสไตน์ก็ไม่พอใจนะคะ เกิดสงครามกันเองแล้วว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์มาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะ หลักพันปี หลักสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็จะเห็นว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่แก้ยากมากนะสำหรับเรา เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของที่เกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ความเชื่อแล้วก็การจารึกไปแล้วอะว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ต่อให้ ประเทศใหม่นะคะบอกว่าโอเคเอาพื้นที่ตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นแทนแล้วเชื่อว่าดินแดนนั้นศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าก็คือเหมือนเขาก็เชื่อไปแล้วอะต้องเป็นตรงนี้เท่านั้นใช่ไหมทั้งสองทั้งหลายๆศาสนาเนาะ โอเคก็ความเรื่องของความขัดแย้งต้นเรื่องนะคะ ก็จะยาวนิดนึงนะ เพราะว่า ก็เป็นเรื่องที่เราอยากไปอ่านมาเหมือนกันนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ได้ยินข่าวหลายครั้งใช่ไหมว่ามีการปะทะปะทะปะทะอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเนาะข่าวก็เกิดขึ้นมาตลอดในช่วงอายุเราก็มาถึงที่เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดในครั้งนี้นะคะ ว่ามีการระเบิดของเพจเจอร์เดี๋ยวเราเล่าเป็น Timeline ไปก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็เริ่มแรกนะคะ เหตุการณ์ก็คือวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ เกิดการโจมตีระหว่างอิสราเอลนะคะ กับกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์นะคะ ซึ่งกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์นะคะ เขาเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ถูกสนับสนุนนะคะ โดยประเทศอิหร่าน แล้วก็ ชาติอาหรับนั่นแหละ ก็คือถ้าฟังจากเรื่องที่เราเล่าก่อนหน้านี้ก็คือฝั่งของปาเลสไตน์เนาะทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ฝั่งของอิสราเอล ซึ่งดั้งเดิมเป็นชาวยิวนะคะ ก็เกิดการโจมตีกันนะคะ ที่ชายแดนของอิสราเอล แล้วก็เลบานอน แล้วก็ในซีเรีย แล้วก็ที่ราบสูงที่เขาเรียกว่าที่ราบสูงโกลานนะคะ ซึ่งเป็นที่ราบสูงที่ถูกอิสราเอลยึดครองอยู่ในปัจจุบันนะคะ อันนี้คือเมื่อ แปด ตุลาสองห้าหกหก นะคะ ก็คือปีที่แล้วเนาะ ไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบันเนาะ พอเกิดสงครามปุ๊บนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือกุมภาที่ผ่านมานี้นะคะ นายนัสอัลรันเลาะนะคะ เลขาธิการใหญ่ของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะ ให้สมาชิกเนี่ยใช้เพจเจอร์ในการสื่อสารแทนโทรศัพท์มือถือนะทุกคน ก็คือเหมือนเลขาธิการของกลุ่มเนี้ยเขาก็เห็นแล้วว่ามีกลุ่มของอิสราเอลนะคะ อาจจะแอบดักสัญญาณแอบทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ แทรกซึมเข้ามาในเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของกลุ่มอิสบอลเลาะห์เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์อย่างอื่นแทนก็คือเพจเจอร์นะคะ เพื่อที่ป้องกันการถูกสอดแนม การถูกติดตามตัวรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงประมาณเมษาทุกคน ประมาณ ห้า เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุเนาะ กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะคะ ก็ได้สั่งซื้อเพจเจอร์นะคะ รุ่น Gold Apollo เอ อาร์ เก้าสองสี่ นะคะ เพื่อแจกจ่ายให้สมาชิกในกลุ่มใช้ในการสื่อสารแทนโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ต่อมานะคะ วันที่ สิบเจ็ด กันยา ก็คือไม่นานที่ผ่านมานี้เองนะคะ ไม่ ไม่กี่วันเนาะ ก็เกิดข่าวใหญ่นะคะ ก็คือเกิดการระเบิด wave แรกของเพจเจอร์นะคะ ซึ่งเพจเจอร์นี้นะคะ เกิดการระเบิดในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย กว่า หนึ่งพัน เครื่องนะคะ ในเลบานอนและซีเรียทุกคน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง คนทุกคน โดยที่เขาระบุว่า สอง คนเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มอิสบอลเลาะห์นะคะ แล้วก็ แล้วก็บาดเจ็บเนี่ยกว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศเลบานอนด้วยนะ ซึ่งแรงระเบิดนะคะ เขาบอกว่ามันรุนแรงมากนะคะ มันทำให้ผู้บาดเจ็บบางคนเนี่ยสูญเสียมือหรือดวงตาในเหตุการณ์นี้ด้วยนะ แล้วก็คือมันรุนแรงมาก เพราะว่ามันเป็นการรบที่จู่โจมไปที่พลเมืองด้วยนะคะ เพราะว่าการพกเพจเจอร์เงี้ยมันก็เป็นการพกของคนในกลุ่มเนาะ แล้วเวลานั้นของเขาเนี่ย ก็ อาจจะไปทำกิจวัตรประจำวันไปเดินตลาดอยู่ไปซื้อกับข้าวอยู่นะคะ ก็จะมีภาพเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆเกิดการระเบิดขึ้นในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ซึ่งมันรุนแรงมากนะคะ นึกภาพว่ามันเป็นการจู่โจมที่คนที่ถูกจู่โจมมาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ดีก็ระเบิดขึ้นมาเลยเนาะ แต่วันถัดมานะคะ วันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เกิดการระเบิด wave ที่สองขึ้นนะคะ โดยคราวนี้ไม่ได้เกิดกับเพจเจอร์แล้ว แต่จะเกิดกับ walkie talkie นะคะ หรือว่าวอสื่อสารเนาะ ถ้าคิดง่ายๆก็คือถ้าใครไม่รู้จัก walkie talkie นะคะ ก็คือวอที่ เวลายามนะคะ เขาใช้กันเนาะ ที่เขาคุยกันแบบวอหนึ่งวอสองอะไรเงี้ย ก็คือ walkie talkie ยี่ห้อ ไอคอม นะคะ เกิดการระเบิดขึ้นพร้อมกันอีกหลายร้อยเครื่องนะทุกคน ซึ่งการระเบิดบางจุดนะคะ ก็ไประเบิดในที่ที่เป็นงานศพของคนที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานจากเพจเจอร์ด้วยนะทุกคนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ ไม่น้อยกว่า สามสิบ คน แล้วก็บาดเจ็บไปกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะคะ ที่ถูกส่งไปรักษากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงพยาบาล ก็คือเกิดกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยานะคะ สรุปผู้เสียชีวิตนะคะ ประมาณ สี่สิบสอง คนจาก สอง wave นะคะ wave แรกเป็นเพจเจอร์ระเบิดระเบิด wave สอง เป็น walkie talkie ระเบิดนะคะ โอเค ก็ part ต่อมานะคะ เราอยากมาพูดถึงเรื่องของเพจเจอร์นะคะ ที่ใช้ในการ ก่อเหตุใน wave แรกนะทุกคน เพจเจอร์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์นะคะที่ถูกพัฒนาขึ้นนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะคะบางที่ก็บอกว่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะที่มีการใช้ครั้งแรกเนาะ ซึ่งประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีที่แล้วนะคะก็คือนานมากทุกคนเกิดขึ้นก่อนโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้นก่อนอินเทอร์เน็ตด้วยทุกคน เพจเจอร์นะคะเป็นอุปกรณ์โทรมัโทรคมนาคมไร้สายนะคะที่สามารถรับแล้วก็แสดงตัวอักษรได้ข้อความหรือว่าการเตือนได้นะทุกคนก็ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กันในสมัยก่อนนะคะซึ่งเพจเจอร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆละกัน ก็คือเพจเจอร์ที่เขาเรียกว่า one way pager นะคะคือรับข้อความได้อย่างเดียวใช่ไหมทุกคน alert only pager นะที่เราเห็นก็คืออย่างเช่นร้านอาหารใช่ไหมถ้าทุกคนไปที่ร้านอาหารนะคะเขาก็จะให้เพจเจอร์มาใช่ไหมก็เป็นก้อนกลมๆหรือเหลี่ยมๆที่เราเคยเห็นในคาเฟ่อะที่เราไปสั่งอาหารปุ๊บ สั่งอาหารเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยค่ะเขาก็จะให้เพจเจอร์มาแล้วพอเราได้อาหารนะคะพนักงานก็จะกดส่งสัญญาณจากตัวตัวส่งสัญญาณนะคะแล้วสัญญาณเนี่ยก็จะมาที่เพจเจอร์เราใช่ไหมเราก็จะ เพจเจอร์เราก็จะสั่นนะคะเราก็จะรู้ว่าโอเคอาหารของเราได้แล้วแล้วเราก็ไปรับอาหารของเรานะคะแล้วก็คืนเพจเจอร์ อันนั้นก็คือ use case ที่เราเจอการใช้เพจเจอร์ในปัจจุบันนะคะหรือว่า อีกเคสหนึ่งนะคะก็คือการใช้เพจเจอร์ในเรื่องของโซนที่เป็น emergency นะคะเพราะว่าโซนที่เป็น emergency หรือว่าเวลามีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยสัญญาณโทรศัพท์นะคะมักจะใช้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือคนแย่งกันใช้สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้นะทุกคนจะมีปัญหาเวลาที่มี load เยอะๆแต่อันเนี้ยก็จะรองรับ สำหรับการใช้ในช่วงฉุกเฉินเพราะว่ามันเป็นการส่ง สัญญาณออกไปนะคะเครื่องไหนได้รับก็ รู้ข้อความหรือได้รับการเตือนทันทีเนาะก็จะเหมาะกับ emergency ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะทุกคนประเภทที่สองนะคะเรียกว่า response pager นะคะหรือว่า two way pager two way ก็คือรับแล้วก็ตอบกลับได้นะคะก็คือคล้ายๆกับแชทในปัจจุบันสมมติมีเพจเจอร์มาเราก็อ่านอยากตอบอะไรเราก็ตอบกลับไปนะคะ อันนี้ก็คือเพจเจอร์แบบที่สองเนาะอันนี้แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆนะคะสำหรับการทำงานของเพจเจอร์คร่าวๆนะคะเพจเจอร์นะคะปกติเพจเจอร์หรือก้อนอุปกรณ์เพจเจอร์ไม่ใช่อันนี้นะคะอันนี้สมมุติว่านี้เป็นเพจเจอร์นะเป็นอุปกรณ์เล็กๆนะคะที่ทุกคนพกเอาไว้ใช่ไหมซึ่งอุปกรณ์นี้นะคะจะมีความสามารถพิเศษในการรับสัญญาณทุกคนโดยที่จะรับเป็นสัญญาณวิทยุนะคะซึ่งเพจเจอร์แต่ละอันเนี่ยเขาจะมีเรียกว่า personal code number นะคล้ายๆกับ phone number เอาไว้รับข้อความนะคะก็แต่ละคนมีเพจเจอร์ของตัวเองใช่ไหมคนที่ส่งข้อความนะคะก็จะไปบอกที่เสาสัญญาณนะหรือว่าเขาเรียกว่า transmitter นะคะเป็นคนที่จะกรอกข้อมูลลงไปในเครื่องนะคะแล้วก็ broadcast สัญญาณนะที่ความถี่เฉพาะนะคะให้เพจเจอร์อื่นๆใน บริเวณที่สัญญาณไปถึงเนี่ยให้รับรู้ข้อความนั้นทุกคน เครื่องเพจเจอร์ต่างๆที่อยู่ใกล้ๆเสาสัญญาณนั้นนะคะ ก็จะได้รับ ไอตัวข้อความนี้หมดเลยนะทุกคน คือมัน broadcast คือทุกเครื่องรับนะ ต่อให้ไม่ใช่ personal code number ของเราอะเครื่องก็รับไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าเพจเจอร์แต่ละอันเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า cap code นะทุกคน หรือ Channel Access Protocol นะคะ ซึ่งเป็น unique ไอ ดี ที่ assign ให้เพจเจอร์แต่ละตัวนะคะ เมื่อเพจเจอร์ตัวนั้นได้รับ cap code นะคะ ก็จะเช็คว่าใช่ cap code ของตัวเองไหม ถ้าใช่ cap code ของตัวเองนะคะ แปลว่าข้อความนั้นนะส่งมาหาตัวเองนะ ก็จะโชว์ข้อความแจ้งเตือนผู้ใช้หรืออะไรไปนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็แค่ drop ทิ้งนะคะ ก็มันก็มีข้อดีอยู่ใช่ไหมทุกคน ข้อดีข้อแรกนะคะ ก็คือการสื่อสารที่เน้นการสื่อสารระยะไกลนะคะ เนื่องจากเพจเจอร์เนี่ยส่งข้อความโดยใช้สัญญาณวิทยุความถี่สูงมากหรือว่า วี เอช เอฟ นะคะ ซึ่งมันก็คือคล้ายกับการส่งสัญญาณของคลื่น เอฟ เอ็ม นะคะ ที่สามารถส่งได้ไกลถูกรบกวนน้อย ใช้ตัวส่งสัญญาณน้อย แล้วก็ เหมาะกับพื้นที่ห่างไกลนะ เหมือนสมัยก่อนที่แบบคนสมัยก่อนเนาะเขาก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เขาก็สามารถฟังวิทยุได้ ข้อสองนะคะ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานด้วยคลื่นวิทยุนะคะ พออินเทอร์เน็ตล่มอย่างเงี้ย โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ใช่ไหม แต่เพจเจอร์ มันใช้คลื่นวิทยุเนาะ เพราะฉะนั้นมัน สามารถ ใช้ได้โหลดเยอะกว่านะทุกคน ข้อสามนะคะ ไม่สามารถระบุสถานที่ของผู้รับได้นะคะ ก็คือผู้รับเนี่ยแค่อยู่ในเขตสัญญาณนะคะ ก็ได้รับข้อความใช่ไหม แต่ตัวเพจเจอร์เองนะ ไม่ได้มีหลักการเหมือนโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ที่จะมี จี พี เอส มีระบบติดตามตัวอะไร เพราะฉะนั้นมัน safe มากกับการที่เราแค่ต้องการรับข้อความ ข้อที่สี่นะคะ เพจเจอร์เนี่ยแบตเตอรี่ของเขาใช้ได้นานมาก คือเทียบกับโทรศัพท์นะ ก็คือถ้าโทรศัพท์เราพกติดตัวทุกวันเราก็ต้องชาร์จแบตทุกวันใช่ไหมคะ ไม่งั้นโทรศัพท์ก็แบตหมดใช้ไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าเพจเจอร์มันใช้ได้นานกว่าโทรศัพท์มากๆ เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับการเกิดภัยพิบัตินะคะ หรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะ นึกภาพว่าสมมุติมีการตัดไฟอย่างเงี้ย ตัวเพจเจอร์ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องชาร์จแบตทุกวันเนาะ ก็อยู่ได้นานระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย simple นะคะ แค่ข้อความขึ้นมีคำเตือนขึ้นนะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ใดๆก็คือนะคะ เพจเจอร์มันก็มีข้อเสียอยู่นะทุกคน เช่นเพจเจอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่พอเหมือนรับสัญญาณไป ถ้าได้สัญญาณก็โชว์ข้อความ ถ้าเป็นของตัวเองใช่ปะ แต่ปัญหาก็คืออ่านข้อความแล้ว แต่คนส่งไม่รู้นะว่าคุณได้รับข้อความแล้วอะ มันก็มีหลายเคส เช่น ถ้าสมมติเพจเจอร์นั้นนะคะ อยู่นอกเขตการรับสัญญาณ คนส่งไปก็ไม่รู้นะคะว่าส่งไปถึงไหม หรืออยู่ในสัญญาณได้รับข้อความแล้วอ่านแล้ว ก็ตอบกลับไม่ได้ ยกเว้นกรณีที่มีการเพจเจอร์สามารถตอบกลับได้ อันนั้นก็อาจจะรู้นะคะ จากการที่ผู้ใช้ผู้อ่านข้อความเนี่ยตอบกลับกลับมา แต่ว่าถ้าไม่ได้ตอบกลับมาเนี่ย เขาก็ต้องทำการ repeat ข้อความไปเรื่อยๆ ทุกคน repeat ก็คือส่งข้อความนั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าอาจจะมีโปรโตคอลในการบอกว่าโอเค เราทราบข้อความนี้แล้วเนาะ มันก็เป็นข้อเสียของเพจเจอร์นะ ก็คือไม่รู้ว่าผู้รับได้อ่านหรือยังนะคะ อันที่สองนะคะ ก็เนื่องจากเพจเจอร์มันเป็นอุปกรณ์เล็กๆเนาะ แล้วก็ไม่สามารถโชว์ข้อมูลได้เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะอารมณ์เหมือนแบบจำกัดข้อความจำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งข้อมูลไม่ได้เยอะมากนะทุกคน พอเรารู้จักเรื่องของเพจเจอร์แล้วใช่ไหม แล้วก็เรื่องของ walkie talkie แล้ว ก็ดูเป็นอุปกรณ์ที่ดูปลอดภัยมากๆนะคะ กับการใช้ในสงครามหรือการใช้ในยามฉุกเฉินใช่ไหม แต่มันเกิดการระเบิดพร้อมกันได้ยังไง เพราะมันแปลกมากๆนะคะ เขาบอกว่าพอหลังเกิดเหตุการณ์เนี่ย เขาก็ได้ไปสำรวจนะคะว่าเพจเจอร์แล้วก็ walkie talkie ที่ระเบิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เพจเจอร์ที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ชื่อว่า เอ อาร์ เก้าสองสี่ นะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Gold Apollo อยู่นะ ซึ่งเป็นโรงงานเล็กๆนะคะ ที่ผลิตตัวเพจเจอร์ที่ไต้หวันทุกคน ซึ่งทางสำนักข่าวนะคะ เขาก็ได้ส่งคนไปยังโรงงานดังกล่าวเลยนะคะ ที่ไต้หวันเพื่อสอบถามนะคะ คุณผลิตเพจเจอร์นี้มาแล้วทำไมมันระเบิดพร้อมกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผู้ก่อตั้งเขาก็ บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลย แล้วก็เขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตเจ้าเพจเจอร์รุ่นนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าชี้เป้าไปที่อีกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า บี เอ ซี Consulting นะคะที่จดทะเบียนในประเทศฮังการีทุกคน ไปถามอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่ทำข้อตกลงว่าจะขอใช้ชื่อ แล้วก็ยี่ห้อของ Go Apollo นะคะ ในการขายสินค้าตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วเลยนะ โดยที่จริงๆแล้วอะแค่ขอชื่อและยี่ห้อมาใช้นะคะ แต่บริษัท บี เอ ซี เนี้ยก็ไปสั่งเพจเจอร์มาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคน แล้วก็เอามาใส่ตราแล้วก็ยี่ห้อนี้นักข่าวนะคะก็ไปถาม ซี อี โอ ของบริษัท บี เอ ซี Consulting ซึ่งได้รับการคุ้มครองจาก Secret Service ของฮังการีนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเข้าไปมีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์ครั้งนี้จากการที่อุปกรณ์ในบริษัทของเธอมันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใช่ไหมคุณ เธอก็ยืนยันนะคะว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เธอก็เป็นแค่โบรกเกอร์ก็คือเป็นแค่ตัวกลางเท่านั้นน่ะ ซึ่งเพจเจอร์นี้นะคะก็ไม่เคยถูกส่งมาที่ประเทศฮังการีด้วยซ้ำนะคะ มันก็งงทุกคนก็งงกันหมดนะว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่นะทุกคน ส่วน walkie talkie ที่ระเบิดอะค่ะเขาก็บอกว่า เป็นวิทยุสื่อสารที่กลุ่มฮิซบอลลอฮ์นะคะใช้ชื่อว่ายี่ห้อ ไอคอม เป็นบริษัทของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเคยผลิตเมื่อ สิบ ปีก่อนที่แล้วนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเลิกผลิตไปแล้วนะคะ โดยได้ส่งวิทยุสื่อสารเนี่ยไปโซนตะวันออกกลางตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งนานมากแล้วนะทุกคนปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ สิบ ปีที่แล้วนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีการส่งไปอีกเลยนะคะ เว็บไซต์เนี่ยได้มีการระบุไว้แล้วแหละว่า Walkie Talkie รุ่นที่เกิดเหตุนะคะ หรือว่า ไอ ซี วี แปดสิบสอง เนี่ย ได้หยุดจำหน่ายไปแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นเกือบทั้งหมดที่ มีในปัจจุบันเนี่ยเขาเคลมว่าเป็นของปลอมทุกคน หลายๆฝ่ายนะคะ ถ้าเข้าไปดูในข้อมูลต่างๆนะ หรือแม้แต่ในวิกิพีเดียที่พูดถึงเหตุการณ์การระเบิดในครั้งเนี้ย เขาก็เคลมเลยนะว่าผู้ก่อเหตุเป็นอิสราเอลทุกคน เชื่อว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะหรือ Israel Intelligence Agency นะคะ หรือที่เรียกว่า มอสซาดนะคะ ได้ผลิตอุปกรณ์โดยที่เอาระเบิดที่ชื่อว่า พี อี ที เอ็น นะคะ เข้าไปติดกับแบตเตอรี่ แล้วก็แผงวงจรคน แล้วก็ขายให้กับกลุ่มอิสบอลลอนะคะ ผ่านทางบริษัทที่เป็นบริษัทบังหน้าหรือโบรกเกอร์ พอเพจเจอร์เครื่องไหนนะคะ ได้รับรหัสข้อความปุ๊บเนี่ย ก็จะ trigger ให้ระเบิดทำงานนะคะ ก็เลยทำให้พอข้อความมัน broadcast ออกไป แล้วก็รับกันในกลุ่มของคนที่ใช้เพจเจอร์ของกลุ่มนี้มันก็ระเบิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ ฉะนั้นก็แปลว่ามันถูกติดตั้งมาตั้งแต่ที่โรงงานเลยทุกคน แล้วก็แบตเตอรี่ของเครื่องนะคะ ถ้าต่อให้แบตเตอรี่มันเกิดการระเบิดเอง หมายถึงถ้าสมมติไม่มีการติดตัวระเบิดเข้าไปเพิ่มนะ แต่ว่าอาจจะแบบส่งข้อความมาปุ๊บ แล้วให้แบตเตอรี่ระเบิดเองเนี่ย เขาก็บอกว่าจริงๆ เอ่อ แบตเตอรี่มันไม่สามารถระเบิดแล้วรุนแรงได้เท่านี้นะ แปลว่ามันจะต้องมีติดระเบิดที่เป็นแบบระเบิดโดยเฉพาะเข้าไปด้วยทุกคน ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เชื่อว่าการระเบิดในวิทยุสื่อสารนะคะ ถูกจุดระเบิดจากระยะไกลด้วยสัญญาณวิทยุนะทำให้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องนะคะ โอเคสรุปเรื่องจากเหตุการณ์วันนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการยกระดับการทำสงครามขึ้นไปทุกคน เพราะว่าการทำสงครามปกติใช่ไหมคะ มันก็จะมีการอาจจะแบบโจมตีด้วยจรวด โจมตีด้วยการยกคนไป ยกกองทัพไปยิงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ มันก็เป็นการโจมตีที่ที่เหมือนอาจจะโจมตีไปที่เป้าหมายเป็นแบบทหารอีกฝั่งนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการสอดแนมอะ แล้วอุปกรณ์สอดแนมอันนั้นก็คือเหมือนเราพกโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์สามารถถูกแฮ็กแล้วก็ระเบิดได้ทุกเมื่อใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพจเจอร์ที่เขาพกไปเดินตลาดพกไปเจอลูกเกิดการระเบิดอะ มันก็กระทบกับพลเมืองมากๆนะคะ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้เป็นฝ่ายที่รบอะนึกออกปะ คนที่แบบเป็นพลเมืองที่อาจจะไม่ควรจะได้รับผลกระทบจากการรบโดยตรงนะคะ ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ซึ่งมันก็ เป็นการจู่โจมโดยไม่มีเป้าหมายทุกคนก็คือเด็กหรือคนแก่อะไรเงี้ยก็โดนหมดนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการต่อสู้ที่เรารู้สึกว่าเออมันก็กระทบกับคนทั่วไปมากเกินไปจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตอุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่เงี้ยมันไม่มีมาตรฐานนะ เช่นแบบอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เราเชื่อว่าน่าจะปลอดภัยนะ ถ้าโรงงานสามารถแอบใส่ระเบิดนะคะ หรือว่าแอบใส่อะไรก็ตามเข้าไปเนี่ยเราทำให้การใช้งานของเราอะอันตรายอะมันก็น่ากลัวมากๆนะคะ มันเป็นสงครามที่ น่ากลัวมากทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดู TharaCotta Tech Talk นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง TharaCotta ด้วยนะคะ แล้วก็จะพยายามเอาคลิปที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มาเล่าให้ฟัง แล้วก็อาจจะอธิบายในส่วนเทคเพิ่มเติมนะคะ